สวัสดีครับ แฟนคลับ ของน้องตีน้องแอปทักษอรนะครับ วันนี้ก็จะพามาชม เพราะใจมันรักนะครับ จะรักอย่างไรนะครับ คลิปนี้ก็สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ โปรดติดตามรับชมด้วยวิจารณญาณนะครับ ก็ขอให้ภาพบรรยายไปในตัวนะครับ ดูกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เคยเบื่อนะครับ สำหรับ แฟนคลับของน้องตีและก็น้องแอปทักษอรนะครับ ลองชมกันเลยนะครับ ครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณในการรับชมนะครับ ชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆกันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ FC ของน้องตี๋ธนพล น้องแอฟทักษอร จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ก็ขอให้ท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ